สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนวิธีการ ติดตั้งนะครับตัว Mototec ตัวนี้นะครับ Mototec Shield Box นะฮะเข้ากับMototec รุ่นต่างๆนะครับมันจะมีทั้งหมด4รุ่นนะตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ติดตั้งได้นะครับก็คือ จะมี Mototec นะครับ MTB01 นะครับก็คือเป็นแบบ handlebar แบบนี้นะครับตัวติดกระจกนะ แล้วตัวติดโทรศัพท์แบบติด handlebar นะครับเมาส์จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยแกะมาดูนะแล้วก็ MTB 02 นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ติดกับก้านกระจกนะครับทีนี้ ปกติแล้วถ้าซื้อเป็นเซตนะครับทางร้านก็อาจจะประกอบไปให้ถ้าลูกค้าบอกมานะฮะแต่ว่า ถ้าในกรณีที่ท่านที่มีตัวนี้อยู่แล้วซื้อแต่ตัว Shield Box ไปนะฮะก็อาจจะไม่มีวิธีติดตั้งเดี๋ยวจะงงนะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมก็จะมาทำการสอนทั้งหมดนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4รุ่นนะอาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ ท่านใดใช้รุ่นไหนนะครับก็ลองเลื่อนๆไปดูนะครับผมจะทำไว้โดยละเอียดเลยแล้วกัน4รุ่นจะได้ไม่งงกันเนาะ ก็ชุดแรกนะครับจะเป็น MTB 02 2ตัวก่อนนะครับ01กับ02นะกับ Shield Box ตัวนี้นะครับโดยข้อสังเกตง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อหรือว่ามี Mototec 2 รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับสังเกตที่กล่องก่อนนะรหัส MTB 01 กับ MTB 02 นะครับตัว Shield Box เนี่ยมันจะใช้คนละรุ่นกันนะครับมันก็จะต้องเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นมันจะเขียนว่า P1 นะครับ for C1 C2 นะครับก็คือ Mototec นะครับรหัสนี้นะครับ จะใช้ ตัว Shield Box เป็นรหัสนี้นะครับกล่องมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ C1 C2 นะครับก็จะหน้าตากล่องเป็นแบบนี้หลังจากที่เราแกะออกมาจะได้ชุดนี้นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ อีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นรุ่นนี้นะครับ P2 นะครับ for ATK R1 R2 นะครับจะเป็นรหัส R1 R2 กับ C1 C2 R1 R2 เนี่ยก็จะใช้กับ Mototec รหัส MTA นั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยวันนี้จะมี4รุ่นนะ เดี๋ยวผมขอทำตัวชุด B1 B1 กับ B2 ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาทำ A1 A2 ให้ดูเนาะ โอเคก็ขอแยกออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน รหัส B01 B02 อย่าลืมนะครับซื้อไปเนี่ยจะต้องเป็นรหัสนี้ P1 for C1 C2 นะครับ หลังจากที่เราแกะตัว Shield Box ออกมานะครับเราจะได้แบบนี้อันหนึ่งนะครับตัวบล็อกนี่แหละตัว Shield Box นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาให้มาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งในความเป็นจริงก็แนะนำว่า เดี๋ยวผมขอแกะก่อน มันจะมีด้วยกันทั้งหมด3ชิ้นนะขอทำไปเรื่อยๆแบบละเอียดเลยนะครับมาผมจะได้ ดูค่อยๆนึกไปนะว่าติดขัดตรงไหนอะไร ผมขอแกะอุปกรณ์ออกมาก่อน นะครับ แบบนี้ หลักๆที่เราจะใช้นะครับ ก็คือจะมีน็อตตัวนี้นะครับ สีดำตัวนี้นะ กับตัว ที่ไขหกเหลี่ยมอันนี้นะครับ ในส่วนของสติ๊กเกอร์ตรงนี้ ทางบริษัทเขาออกแบบมาให้ติดตรงนี้ แต่ว่าผมก็ไม่เคยติดนะครับ มันไม่เห็น มันไม่รู้ว่าผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่จะติดก็ได้นะครับ ก็คือติดบังระหว่างตำแหน่งรูน็อตเพื่อให้มันดูแบบสวยงามเหมือนเต็มนะครับ แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่เขาก็ให้มานะฮะ หลักๆที่จะใช้ก็คือ 2 ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากรุ่น MTB 01 ก่อนแล้วกัน MTB 01 นะครับ แกะออกมาก็คือตัวที่เป็น handlebar แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับสำหรับติดตั้งนะครับ มันจะมีหกเหลี่ยมมาให้ 1 อันอยู่ในเซตอยู่แล้วแบบนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับเราจะติดตัวนี้เข้าไป ก็จะใช้อุปกรณ์ตามนี้ จะสังเกตว่า สำหรับตัวนี้นะครับ เราไม่สามารถจะใส่เข้าไปได้เห็นไหมครับ เราจะต้องทำการถอดขาตัวนี้ออกจากตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยประกอบกลับเข้าไปนะ วิธีการคืออันดับแรกสำหรับในรุ่น MTB 01 นะครับ ตัว handlebar เราก็ถอดตัวประกับนี้ออกก่อน อาจจะแค่ถอดไว้เม็ดเดียวก็ได้นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราจะต้องไขตัวด้านในออกมานะครับ ซึ่ง ถ้ามันแน่นมากอาจจะต้องเอาคีมอะไรมาบิดนิดนึงนะฮะ โอเค ใช้ด้านนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ เนี่ยด้านในมันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เหมือนกับตรงนี้แหละนะฮะ ให้เราทำการไขมันออกมาก่อน จะใช้ด้านสั้นก็ได้นะครับ ออกแรงง่ายหน่อย หลังจากที่มันเริ่มคลายได้แล้ว เราก็หมุนมันออกมาแบบนี้ ถอดน็อตเม็ดเดียวแหละฮะจริงๆแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ไขกลับแค่นี้เอง นะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ตัวน็อตเนี่ยมันจะคาอยู่แบบนี้ นะครับ แบบนี้นะ นี่ได้อย่างนี้นะครับ เราลองเทน็อตออกมาดูก่อน ในนี้จะมีน็อตกับสปริง1ตัวแบบนี้นะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยมันมีแค่นี้เอง สำหรับน็อตที่เขาให้มานะครับ ก็คือเอาไว้ไขใช้กับตรงนี้นะครับ จะเป็นน็อตเบอร์เดียวกัน ซึ่ง ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้น็อตอันเดิมก็ได้นะครับ ถ้าใช้น็อตอันเดิมเนี่ย ตัว Shield Box มันจะสามารถหมุนได้ แต่ว่าก็แลกกับอาการสั่นที่มันจะมีหน่อย เพราะว่าพอเราแปะเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ามันหมุนกับ handlebar ได้นะครับ มันก็จะหมุนได้ทำให้มันมีอาการเกิดอาการสั่นได้เล็กน้อย แต่ก็แลกกับการที่มันหมุนได้ แต่สำหรับท่านที่ไม่ต้องการปรับตั้งเลยนะครับ ตามที่ผู้ผลิตเขาออกแบบมานะเขาออกแบบมาให้แบบไม่ต้องปรับตั้งเลยนะครับ คือเพราะว่าไอ้ท่านี้เวลาเราใช้มันก็จะอยู่แนวดิ่งแนวตั้งอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เอาน็อตกับสปริงอันนี้ออกแล้วไขเป็นอันนี้เข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีติดตั้งแบบของเขาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะแข็งแรงแน่นหนากว่า แต่ว่าเราสามารถเลือกได้นะสำหรับท่านที่อยากจะใส่แล้วให้มันหมุนได้อยู่ ก็สามารถใส่น็อตกับสปริงเดิมเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าตามที่ผู้ผลิตเขาออกแบบมาคืออันนี้เราจะไม่ใช้แล้วเราเอาออกไปเลยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ง่ายๆ แล้วไม่มีอะไรนะครับ หลังจากที่เราถอดมาได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ เอาใส่เข้าไปแบบนี้นะครับดูให้มันตรงร่องตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะเข้ามาอยู่ในเบ้ามันพอดีนะครับด้านบนเนี่ย เขาจะมีน็อตหกเหลี่ยมตัวหนอนไว้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็ใช้ตัวก้านหกเหลี่ยมที่เขาให้มาในชุดของตัว Shield Box นะครับไขเข้าไปแบบนี้ค่อยๆไขนะครับแบบนี้ มันจะมาล็อกกับเห็นไหมครับว่าตำแหน่งมันอยู่นี่เห็นไหมครับว่าน็อตมันจะวิ่งลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาล็อกกับตัว body ของตัว ที่จับกระจกที่จับโทรศัพท์อยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหมครับเนี่ยหัวน็อตมันลงมาล็อกแล้วนะครับก็ไขพอตึงมือพอนะครับไม่ต้องถึงกันแน่นจนมันบี้นะแต่ว่าก็ให้มันไม่หมุนไปหมุนมาได้พอ นะครับประมาณนี้นะครับพอตึงๆมือเนี่ยประมาณสักแค่นี้ก็พอแล้วนะครับมันอยู่แล้วนะครับไม่หลุดออกมานะครับดึงดูนะครับไม่หลุดออกมาเป็นอันใช้ได้ นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปแบบนี้พร้อมทั้งเปลี่ยนจากน็อตที่มีสปริงนะครับเป็นน็อตสีดำของเขาอันนี้แทนนะครับ แบบนี้ ผมจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้หกเหลี่ยมอันที่ติดมากับตัว Mototec นะครับไขเข้าไป แบบนี้เลย มันจะเป็นเกลียวเดียวกันนะครับไขเข้าไปได้เลย มันก็จะแน่นแบบนี้คือพอเราใช้น็อตตัวที่เขาให้มานะครับข้อดีคือโอกาสเวลาติดเข้าไปเนี่ยมันจะปรับตำแหน่งไม่ได้คือถ้าเราจะปรับตำแหน่งเราต้องคลายน็อตแล้วมาปรับนะครับแต่ข้อดีก็คือมันจะไม่ค่อยสั่นนะครับเพราะว่ามันเป็นการไขให้ตัวเนี้ยมันแน่นแบบขยับไม่ได้ไปเลยคือตอนเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะหมุนไม่ได้แล้วนะครับมันก็จะมีความแน่นค่อนข้างสูงนะเวลาติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่แบบโยกคลอนได้ง่ายนะครับก็เป็นอันสำเร็จนะครับ1อันสำหรับ ตัว C01 นะครับ ตัว MTB01 นะโทษทีแบบนี้นะครับ อันนี้คือติดเสร็จแล้วนะครับกล่องตัวนี้ก็คือกล่องรหัสที่เขียนว่า C1 C2 นะครับวิธีการติดตั้งมีเท่านี้ ทีนี้เอาใหม่ผมถอดออกก่อน นะครับ อนุญาตนะเสียเวลานิดนึง นะครับเวลาถอดออกก็สามารถถอดได้ก็ย้อนขั้นตอนตามที่ผมทำนี่เลย ผมเอาออกมาแล้วนะครับตัวนี้ก็แยกไปก่อน สำหรับการติดตั้ง ในรุ่น C1 นะครับก็แบบนี้ทีนี้ในตัว C2 อ่ะมันก็ติดตั้งแบบเดียวกันแหละแต่ว่าไหนๆก็ทำแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยสำหรับท่านที่ใช้รุ่นไหนก็กอดูแค่รุ่นนั้นนะแต่ผมจะทำเป็น คลิปแบบคลิปเดียวแล้วรันยาวไปเลยนะครับเพื่อ จะได้ไม่ต้องหลายขยักนะฮะโอเคสำหรับรุ่นต่อไปเป็นรุ่น C2 นะครับ MTB02 นะครับ body ทรง C2 นั่นเองนะครับ MTB02 นะ แกะออกมามันเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่แหละแต่ว่าตัวขามันคนละทรงเท่านั้นเองแต่ว่าก็ต้องไขออกมาติดตั้งแบบเดียวกันนี่นะครับตัว MTB02 ก็คือตัว Mototec ตัว จับโทรศัพท์กับมอไซค์นะครับที่เป็นแบบขาติดก้านกระจกมันจะอยู่ท่านี้แบบนี้ นะครับเวลาติดเข้าไปปกติก็อยู่อย่างนี้นะฮะ เหมือนกันเลยอันดับแรกให้เราทำการถอดน็อตเม็ดนี้ก่อนนะครับด้านหลังนะอุปกรณ์ก็จะมีเท่ากันแหละถอดมาจะมีน็อตหกเหลี่ยมอันหนึ่งแล้วก็สปริงอันหนึ่งนะครับเราถอดออกได้เลย แบบนี้ ถอดออกมาแล้วนะครับ จะได้น็อตพร้อมสปริงแบบนี้ออกมาเนี่ยจะไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวทางผู้ผลิตเขาก็เหมือนเดิมให้แนะนำให้ใช้เป็นน็อตของเขาแทนนะครับ เราถอดมาจะได้ท่านี้ 3 ชิ้นแบบนี้นะครับ รวมน็อตนะ เหมือนกันเลยนะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเพราะว่าตัว bracket ด้านหน้ามันเหมือนกัน นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการไขหกเหลี่ยมตรงนี้ให้มันแน่นหนา นะครับ แบบนี้ ค่อยๆไขไปนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ตึงๆมือพอจะเอาด้านสั้นนี่ไขก็ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณแบบจากซ้ายไปขวารอบหนึ่งก็พอนะครับ180 องศาแน่นละนะครับ ไม่หลุดออกมา เหมือนเดิมนะครับ เอาขาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับตำแหน่งเนี่ยเขาจะมี mark ไว้ที่ตัว body ของตัว Shield Box นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเปิดช่องไว้แค่นี้ คือเราไม่สามารถจะมาใส่อย่างนี้ได้นะครับ เขาออกแบบมาแล้ว ตำแหน่งที่เขาออกแบบให้ปรับตั้งคือมันจะมีแค่ตั้งแต่ตำแหน่งตรงนี้ถึงตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เราก็ลองเลือกตำแหน่งปรับตั้งของเราให้เรียบร้อย แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องติดท่านี้แหละฮะ ท่าที่แบบมันจะรูตรงนี้มันจะขนานแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็เอาน็อตที่เขาให้มาตัวสีดำนะครับ ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการไขให้มันแน่น เหมือนกันนะครับ พอเราไขเข้าไปแล้วมันจะปรับตั้งไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะลดอาการสั่นแล้วก็อาการแบบเวลามันหมุนนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เวลาเราไปติดตั้งที่มอไซค์แล้วนะครับ ด้วยความที่ตัว Shield Box มันเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะครับ เวลาเราติดตั้งเข้าไปเนี่ย มันจะกินลมค่อนข้างมากนะครับ หมายถึงว่าเวลาลมมาปะทะขณะเราขี่นะ ทีนี้ถ้าเราใส่น็อตตัวเดิมตัวนี้มันก็ได้นะครับ มันจะหมุนได้นะครับ ข้อดีของน็อตตัวเดิมนี่ไม่ต้องทิ้งนะครับ ยังใช้ได้อยู่ คือถ้าเราใส่น็อตตัวนี้เข้าไปเนี่ย ตัวขาตัวนี้มันจะเลื่อนไปมาได้ เราจะสามารถปรับองศาได้ นะครับ แต่ว่ามันก็จะแลกกับการที่มันมีโอกาสสั่นเพิ่มขึ้น เพราะว่าตัวขากับตัว bracket มันให้ตัวได้นะครับ เขาก็เลยออกแบบให้เราใช้น็อตสีดำอันนี้นะครับ หลังจากที่เราไขเข้าไปให้มันแน่นประมาณหนึ่งนะ คือไม่ต้องถึงกับเกลียวรูดนะครับ ไขแค่ตึงๆมืออย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแน่นแล้วนะครับ มันก็จะไม่เลื่อนเลย พอเราติดเข้าไปเนี่ย มันก็จะอยู่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แข็งแรงแน่นหนา แล้วก็ไม่หมุนไปมาเวลาปะทะลมด้วยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการติดตั้งรุ่น MTB01 และ MTB02 นะครับ กับ Mototec Shield Box นะครับ รุ่น C1 C2 กล่องนี้นะ อย่าลืมใช้ชุดเดียวกันนะครับ C1 C2 ใช้กับ B01 B02 นะครับ ทีนี้ก็เป็นรุ่นต่อไป ผมขอเก็บอุปกรณ์ชุดนี้ไว้ก่อนนะ มันให้มาเหมือนกันนะครับ แยกไปก่อนนะฮะ โอเคสำหรับชุด B0102 ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดที่2นะครับ จะเป็นชุดซีรีส์นี้ นะครับ ซีรีส์นี้ ก็คือ Mototec นะครับ MTA 02 กับ MTA 01 ก็เหมือนกันนะครับ MTA 01 จะเป็นแบบ handlebar นะครับ MTA 02 จะเป็นแบบก้านกระจกนะครับ ก็มันจะใช้กล่องคนละรุ่นกัน กล่องที่ใช้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัว Shield Box ที่ใช้สำหรับรุ่นนี้ก็คือรหัสนี้นะครับ ATK R1 R2 นะครับ P2 for ATK R1 R2 รหัสเนี้ยจะใช้กับ Mototec รหัส A นะครับ MTA 0102 ผมขอย้ำนิดนึงนะครับ เผื่อท่านที่ เลื่อนดูนะครับ จะได้ไม่ตกหล่นนะครับจำเรื่องชุดเรื่องรุ่นนะฮะ เหมือนกันนะครับ เราแกะออกมาตัวกล่องเนี่ยเราก็จะได้อุปกรณ์แบบเดียวกันนะครับ นี่นะครับ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้กล่องเหมือนกันแหละมันต่างแค่ตรงขาเมาส์มันจะไม่เท่ากันนะครับสองรุ่นคือมันใส่สลับกันไม่ได้เพราะว่าตรงล็อกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนี้นะฮะก็เหมือนกันเราแกะมาจะได้ box อันนึงนะครับ แล้วเขาก็จะให้ประแจหกเหลี่ยมแบบนี้มาอันนึงในชุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะไม่ต้องใช้น็อตนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบให้ใช้น็อตเดิมได้เลยนะครับเขาจะให้มาเท่านี้ นะครับสำหรับในชุดเขาก็คือมีสติ๊กเกอร์ที่ใช้สำหรับแปะปิดตรงนี้อีกทีได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ติดนะฮะผมว่ามันไม่จำเป็น นะครับ ก็จะใช้แค่ตัว box นะครับ แล้วก็ตัวประแจหกเหลี่ยมอันนี้ เราก็มาเริ่มที่รุ่น A01 ก่อนเหมือนเดิม A01 นะครับ หลังจากที่เราแกะออกมานะครับ ก็สามารถใช้หกเหลี่ยมในชุดเขาได้นะเขาก็จะมีประแจหกเหลี่ยมให้มาอันหนึ่งเหมือนกันนะครับใช้ของเขาก็ได้ เวลาเราซื้อมานะครับ มันจะให้ชุดอย่างนี้ ตัว A01 เนี่ย ถ้าพูดตามจริงนะครับ รหัส MTA 01 กับ 02 เนี่ย ค่อนข้างถอดใส่ในตัว Shield Box เนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันถอดแค่ขาตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้คือ MTA 01 นะครับ Mototec MTA 01 แบบ Handbar นั่นเองนะครับ ในส่วนของการติดตั้งมอไซค์ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมเคยทำคลิปแนะนำติดตั้งพวกนี้ไปแล้วนะครับ ก็ติดตั้งแบบเดิมได้เลยเพียงแต่ว่าอันนี้จะสอนวิธีเอาตัวนี้ใส่เข้าไปใน Shield Box ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะใส่เข้าไปไม่ได้แหละ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ถอดแค่น็อตตัวนี้ตัวเดียว เห็นไหมฮะตรงนี้ ไม่ต้องถอดขาตรงๆอันนี้นะครับสำหรับรุ่น MTA 01 นะ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ไขแค่ อันนี้พอนะครับ ไขปุ๊บเนี่ยมันเอาไว้น็อตที่เราไว้ปรับตั้งอะไรนะครับ ก็เล็งด้านให้ดีนะครับจำด้านมันไว้ก่อนนะ หัวน็อตอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีด้านนี้ที่มีเกลียว ด้านนี้มันไม่มีเกลียวนะครับ ให้ดูสังเกตว่าบ่าตรงนี้จะเป็นร่องนะครับ อันนี้จะเป็นด้านเกลียวนะครับ จะไม่มีร่องลึก เดี๋ยวจะได้ใส่กลับถูกด้านนะครับ ก็ถอดมาแบบนี้ จำด้านไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไขแล้วมันล็อกไม่ได้ ถอดมาก็ระวังแหวนสปริงตัวนี้หายนะครับ มันเป็นตัวที่เอาไว้กันคลายนะครับ ตัวนี้เขาใส่มาให้ด้วย ก็ค้างไว้อย่างนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ก็ดูนะครับ ด้านที่มีทองเหลืองปูดออกมา มันจะมีสองฝั่งไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ มาแบบนี้ นี่อย่างนี้นะครับ ก็เวลาใส่ก็กลับขั้นตอนเดิม คือด้านที่ทองเหลืองปูดออกมาจะได้อยู่ด้านเดียวกับหัวน็อตนะครับ จะอยู่แบบนี้ หัวน็อตก็จะอยู่ด้านที่มีร่องบาก เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นร่องเกลียวนะครับ มันคนละด้านกัน เวลาใส่หัวน็อตจะอยู่ด้านนี้นะ แล้วก็ให้แหวนทองเหลืองอยู่ด้านนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ พอเราถอดมาเราจะเป็นอย่างนี้ ด้านตรงๆแบบนี้นะครับ ก็นำมันใส่กลับเข้าไปในตัว Shield Box ได้เลย นะครับ แบบนี้เห็นไหมฮะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ไขแบบเดิม นะครับ ให้มันแน่นประมาณเหมือนเมื่อตัวรุ่นเมื่อสักครู่นะ เนี่ยแค่ไขมันอยู่ก็จบแล้ว นะครับ ประมาณนี้อาจจะเอาอันนี้ไขอีกสักครึ่งรอบเพื่อความแน่นหนาเนาะ ประมาณนี้นะครับมันก็อยู่แล้วล่ะไม่หลุดออกมานะครับหลังจากที่เราติดตั้งมันเสร็จแล้วอย่างนี้นะฮะ เราก็ทำการใส่กลับเข้าไปโดยที่ขั้นตอนก็อย่างที่ผมบอกนะด้านนี้คือด้านเกลียวด้านนี้คือด้านที่ใส่หัวน็อตนะครับสองฝั่งขาไม่เหมือนกันนะ ก็แหวนทองเหลืองจะอยู่ด้านนี้นะครับดูอย่างนี้นะ แหวนทองเหลืองนะครับด้านที่มันปูดออกมาเห็นไหมฮะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับฝั่งที่มีหัวน็อตเราก็ใส่เข้าไป โทษทีนะฮะแล้วก็ ทำการไขอันนี้ อย่างนี้นั่นเอง นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งตัวนี้นะครับปรับองศาให้เสร็จแล้วก็ไขล็อกแน่นได้เลยนะครับแค่นี้เอง สำหรับ การติดตั้ง Shield Box สำหรับรุ่น MTA 01นะครับประมาณนี้เนี่ยก็ไขได้ปกตินะฮะ ตรงนี้นะ เนี่ยนะครับปกติ อยู่แบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่ใช้รุ่น MTA 01 ก็ดูคลิปตามนี้ได้เลยนะฮะ โอเคผมขอถอดออกก่อนต่อไปก็เป็นรุ่น MTA 02 นะครับ ถอดอันนี้ก่อน รุ่น MTA 02 ก็จะมีตัว bracket เหมือนรุ่นนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่า ตัวขาจากอันนี้เป็นขา handlebar นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นขาแบบยึดก้านกระจกแทนนะฮะอันนี้ผมเอาเก็บไปก่อนนะ เครื่องมือยังคงใช้ชุดเดิมนะครับคือหลักๆเนี่ยเครื่องมือมันจะใช้แค่2อันนี้ก็คือประแจแบบหกเหลี่ยมเนี่ย2ไซส์นะครับ เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วมันเหมือนกันเลย รุ่น MTA 02 นะครับก็เหมือนตัวเมื่อสักครู่แหละเพียงแต่ว่าขามันก็จะเป็นขาทรงนี้แทนเห็นไหมครับเป็นขาทรงยึดกับก้านกระจกในขณะที่ตัวนี้เป็น handlebar แต่ว่าหน้าตาตั้งแต่ข้อนี้ขึ้นมามันเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีถอดก็แบบเดียวกันเลยนะครับให้เราเอาประแจหกเหลี่ยมถอดด้านนี้ ขออนุญาตทำให้มันละเอียดไปเลยนะฮะ ท่านใดที่ดู4รุ่นก็อาจจะรำคาญหนึ่งนะผมจะพูดซ้ำๆแหละเผื่อท่านใดที่เลื่อนดูนะครับมันจะได้ไม่ตกหล่นตรงช่วงไหนนะ เหมือนเอา4คลิปมาประกอบรวมกันก็เหมือนเคยนะครับ ขาเป็นแบบเดียวกันถอดออกมามันจะมีบ่าด้านที่เอาไว้ใส่หัวน็อต ด้านนี้จะมีเกลียวนะครับเวลาไขก็อย่าสลับนะครับบูททองเหลืองจะอยู่ชิดฝั่งหัวน็อตนะครับจำไว้แค่นี้คือด้านที่บูทหัวน็อตมันปูดออกมาจะอยู่ฝั่งเดียวกับด้านที่เราใช้ไขนี่นะครับทรงนี้หลังจากที่เราถอดออกมาก็แบบเดียวกันเลยนะครับถอดมาให้เหลือแต่ขาสั้นๆอย่างนี้นะ ก็เอาตัวมันเนี่ยใส่เข้าไปในกล่อง นะครับ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับมันจะมีร่องของมันอยู่พอดีหลังจากนั้นนะฮะ เราก็เอาประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ยไขล็อกตัวนี้ให้มันแน่น แบบนี้นะฮะ แค่นี้เองนะครับตัวนี้จะใส่ง่ายกว่า C1 C2 นะผมว่านะ ตัวนี้นะอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ดูว่าด้านไหนบากที่เป็นหัวน็อตนะครับก็เอาขาเนี่ยให้บูทหัวบูทอยู่ด้านเดียวกับหัวน็อตแค่นี้เอง แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เล็งรูให้ตรงนะฮะ หลังจากนั้นก็น็อตเดิมที่เขาให้มาเนี่ยใส่กลับเข้าไป แล้วก็ไขกลับนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วแค่นี้เองนะครับ ก็ติดตั้งให้เสร็จนะครับ แล้วก็มาล็อกน็อตตัวนี้อีกทีนะครับสำหรับ องศาที่ต้องการนะครับ ตัวนี้มันสามารถปรับได้นะครับ ก็ปรับได้องศาแล้วเราก็ไขล็อกให้มันแน่น เท่านี้เองก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง Shield Box นะครับกับ Mototec ทั้ง 2 รุ่นนะครับ รุ่น A01 และ A02 นะครับ ก็หวังว่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับท่านที่ซื้อไปนะคือหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ตอนสั่งเข้ามาเนี่ยใน Shopee นะ ถ้าบอกให้ทางร้านติดตั้งให้เลย เราก็จะติดตั้งเข้าไปให้เลยนะครับ ท่านก็จะได้รับสินค้าเป็นทรงนี้เลยแหละ คือไม่ต้องมาวุ่นวายติดไปให้เลย แต่ว่า หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง Mototec อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น A0102 นะครับ หรือว่า C0 B0102 นะ ทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับ บางท่านเนี่ยมีตัวนี้อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้ใหม่ นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัว bracket ใหม่นะครับ ก็สามารถซื้อแค่ผลิตภัณฑ์ใหม่ตัว Shield Box เนี่ยไปติดตั้งได้เพียงแต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็จะงงกับวิธีติดตั้งนิดนึงนะครับ ก็ ผมเพิ่งมีโอกาสเวลาว่างมาทำคลิปตัวนี้นะครับ ก็เลยทำอธิบายให้ดูเลยแล้วกัน ก็หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ หรือว่าเช่นเคยนะครับ ถ้า ท่านใดมีปัญหานะครับ สอบถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าพอรวบรวมปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำปัญหาทำคลิป แก้ไขแล้วก็ตอบเพิ่มให้อีกครั้งนะครับสำหรับตัววิธีการติดตั้งต่างๆ แต่เท่าที่ผมรวมๆปัญหามาอันนี้ก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วล่ะสำหรับทั้งหมด 4 รุ่นสำหรับผลิตภัณฑ์ตัว Shield Box ปัจจุบันที่มันมีขายอยู่นะครับ มีอยู่ 2 รุ่นก็ใช้กับ 4 ผลิตภัณฑ์นี้แหละ ส่วนในอนาคตถ้ามันมีเพิ่มเติมอะไรยังไง เดี๋ยวผมก็จะเอามาทำคลิปเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้านะครับ พวกนี้นะครับ bracket ตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลย รวมถึงช่องทางต่างๆ ทางออนไลน์นะฮะ ก็จะมีน้องๆลงสินค้าเกี่ยวกับ Mototec ซึ่งตอนนี้ก็แบรนด์เริ่มโตนะครับ มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยลองแวะเข้าไปชมกันได้นะครับ ทาง Shopee นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ